พรสโคนพูดตรงถึง 2 นักเตะหลังบุกไปแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ด พรสโคนตำนานกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาชื่นชมคอบบีไมนูกองกลางปีศาจแดงที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมบุกแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ด 0-2 แม้จะก่อความผิดพลาดจนทีมเสียประตูก็ตามส่วนวิลลีคัมบาวาลาก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่ แม้จะเพิ่งประเดิมสนามในพรีเมียร์ลีกเป็นนัดแรกด้วยวัยเพียง 19 ปีชี้ปัญหาใหญ่ของแมนยูตอนนี้คือการทำประตูสโคนกล่าวว่ายูไนเต็ดมีปัญหาจริงๆการทำประตูเป็นปัญหาที่แท้จริง 4 เกมแล้ว ที่พวกเขาทำประตูไม่ได้และไม่มีการสร้างสรรค์โอกาสครึ่งหลังผมนึกถึงการเซฟของผู้รักษาประตูคู่แข่งไม่ได้เลย บางครั้งคุณต้องเจอกับฤดูกาลที่กองหน้า1หรือ2คนที่เสียความมั่นใจและไม่สามารถทำประตูได้แต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นกับทุกคนคุณพูดถึงแม็กโทมิเน่ที่ทำ6ประตูในฐานะดาวซันโวแต่เขาเป็นกองกลางผู้เล่นกองหน้าต้องยกระดับตัวเองค้นหาความมั่นใจจากที่ไหนสักแห่งและนำภัยคุกคามมาสู่ทีมตอนนี้มันไม่มีภัยคุกคามในทีมนี้เลยผมรู้ว่าคอบบีไมนูผิดพลาดแต่เขาทำได้ดีมากดีมากตลอดทั้งเกมคุมแดนกลางและเล่นได้ดีเกินวัยส่วนเซนเตอร์วัย 19 ปีอย่างวิลลีคัมบาวาลาแม้จะไม่ใช่นักเตะซีเนียร์แต่เขากลับเดินเข้าไปลอบไมนูที่ทำผิดพลาดนี่แหละการเปิดตัวที่สุดยอดของเขา